สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนค่ะ วันนี้พี่Sriพาเพื่อนๆมากินฝรั่งกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะผลไม้กรอบอร่อยนะคะ กินได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ อันนี้วัยรุ่นเขาชอบนะคะ แต่วัยรุ่นเขาชอบแช่อิ่มค่ะ ฝรั่งแช่อิ่มนะคะ อันนี้เรา สับแล้วนะคะ เพื่อนสับแล้วกรอบๆกินกับพริกเกลือนะคะเพื่อนๆผลไม้ที่ประโยชน์เยอะนะคะสรรพคุณแยะนะคะเพื่อนๆแต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ เราจะนำข้อควรระวังมา กล่าวให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะ ข้อควรระวังในการกินฝรั่งนะคะ คือผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ควรจำกัดปริมาณและตรวจระดับน้ำตาลอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพราะอาจทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำเกินไป ผู้ที่มีปัญหาลำไส้แปรปรวนหรือท้องอืดนะคะควรกินแต่น้อยนะคะ ควรหลีกเลี่ยงเพราะมีฟรุกโตสและก็ไฟเบอร์สูงนะคะ เป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงเพื่อนๆ อาจจะท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ อาหารไม่ย่อยนะคะ ลำไส้ทำงานหนักนะคะ กินกินเยอะเกินนะคะ ฝรั่งนะคะ โดยเฉพาะเคี้ยวเม็ดนะคะ เคี้ยวเมล็ดของเขานะคะ ผู้ที่ต้องผ่าตัดนะคะ เพื่อนๆควรหยุดนะคะ ควรหยุดทานก่อนผ่าตัดอย่างน้อยสองสัปดาห์นะคะ เพราะอาจเพิ่มความเสี่ยงการตกเลือดนะคะ และควรรับประทานฝรั่งสุก เลี่ยงฝรั่งดิบนะคะ เพราะอาจมีแทนนินมากทำให้ท้องผูกนะคะ และหลีกเลี่ยงการกินเมล็ดมากเกินไปค่ะ เมล็ดก็ห้ามเคี้ยวนะคะ จะทำให้ระคายเคืองนะคะระคายเคืองทางเดินอาหาร ระคายเคืองลำไส้ของเรานะคะเพื่อนๆ ผู้ป่วยเป็นเบาหวานนะคะ ฝรั่งอาจช่วยลดน้ำตาลในเลือดก็จริงนะคะ ดังนั้นผู้ป่วยควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ และตรวจระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไปค่ะ อันนี้ก็คือโทษของเขานะคะ ลำไส้แปรปรวนนะคะ ทางเดินอาหารและก็ท้องอืดค่ะเนื่องจากฝรั่งมีฟรุกโตสและไฟเบอร์จำนวนมาก การกินมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องได้นะคะ ท้องผูกแม้ฝรั่งจะมีไฟเบอร์ แต่การกินฝรั่งเขียวดิบนะคะ อาจมีสารแทนนินที่ทำให้การย่อยอาหารช้าลงและก็ส่งผลให้ท้องผูกได้นะคะ นี่คือข้อควรระวังนะคะ โทษของเขานะคะ กินมากไม่ดีเพื่อนๆ บางคนแพ้นะคะ แพ้ถึงกับถ่ายไม่ออกนะคะ แบบ ถ่ายท้องผูกไปเลยนะคะ แต่บางคนก็ก็ดีนะคะ ลำไส้ก็เดินดีเพื่อนๆ สำหรับผู้ที่ต้องผ่าตัดนะคะ ควรงดไปเลยเพื่อนๆ ข้อควรระวังทั่วไปนะคะ เมล็ดฝรั่งนะคะมีมีความแข็งนะคะ หากรับประทานมากเกินไปหรือเคี้ยวไม่ละเอียดอาจทำให้เกิดการอุดตัน หรือระคายเคืองในลำไส้ได้นะคะ เพื่อนๆแต่ก่อนเขาบอกว่ากินแล้วก็เป็นไส้ติ่งนะคะ เขาสะสมในลำไส้ของเราอาจจะมีส่วนนะคะ สตรีมีครรภ์นะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานฝรั่งนะคะ ปริมาณมากนะคะ เนื่องจากอาจมีผลต่อระบบการย่อยอาหารและควรล้างฝรั่งให้สะอาดก่อนรับประทานนะคะ เพื่อจำกัดแบคทีเรียและสารเคมีที่อาจตกค้างนะคะ เพื่อนๆล้างนะคะ เขามี น้ำยาล้างผลไม้นะคะ เพื่อนๆควรจะแช่น้ำล้างให้สะอาดนะคะ เวลาเรามากินอย่างนี้เราสับกินบางทีซื้อมากัดกินเลย <laughs> ไม่ได้นะคะ ต้องล้างก่อนนะคะ ล้างแกะ ตรงตรงจุกเปลือกก่อน ตรงขั้วก่อนนะคะ เพื่อนๆเช็ดผิวของเขาดีๆนะคะ บางคนก็เอาเปลือกออกนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้เพื่อนๆ แต่ให้เราล้างให้สะอาดนะคะ ก็นี่คือโทษของเขานะคะ บางคนก็ไม่กินเลยนะคะ ที่เป็นเห็นเมล็ดก็ไม่กินเลยนะคะ แต่สรรพคุณเขาเยอะนะคะเพื่อนๆฝรั่งนะคะ ฝรั่งนะคะมีสรรพคุณหลากหลายตั้งแต่บำรุงร่างกายเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ช่วยระบบย่อยอาหารไปจนถึงบำรุงผิวพรรณเนื่องจากมีวิตามินสูงใยอาหารมากค่ะ และก็มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยระบบ ควบคุมนะคะ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเพื่อนๆ ลดความดันโลหิต แล้วก็มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็มาให้สาระความรู้กันเรื่องบักซีดาบ้านเฮ้านะคะ ฝรั่งนะคะเพื่อนๆ กินได้กรอบๆมา ฝรั่งไร้เม็ดนะคะ กิมจู หงเสือเปานะคะ หงเสือเปา แล้วก็ฝรั่งธรรมดาบ้านเรานะคะ ใส่แดงใส่ ขาวนะคะ เพื่อนลูกเล็กๆนะคะมะลัง ฝรั่งขี้นกนะคะ ไม่ใช่มะละนะคะ ฝรั่งขี้นกนะ บักซีดาขี้นกนะคะ อร่อยนะคะ ตอนเป็นเด็กนะคะ ไส้แดงๆนะคะ ลูกเล็กนะคะ ลูกไม่ใหญ่ ดีต่อระบบย่อยอาหารนะคะใยอาหารสูงในฝรั่งช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ป้องกันท้องผูกและช่วยปรับ ระบบ ย่อยอาหารให้ทำงานได้ดีเพื่อนๆบำรุงสุขภาพผิวพรรณนะคะทำให้ผิวพรรณดีนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระในฝรั่งช่วยลดริ้วรอยชะลอความแก่และทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งสดใสค่ะอันนี้ดีเลยนะคะเพื่อนๆผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสนะคะคนที่ชอบกินผลไม้นะคะรักษาผิวพรรณได้ดีนะคะหน้าตาสดใสอิ่มเอิบนะคะแต่เราก็ชอบกินนะคะแต่ไม่ค่อยอิ่มเอิบนะคะ <laughs> ผิวพรรณก็ไม่ค่อยสดใสนะคะเพื่อนๆเป็นที่ระบบนะคะแล้วก็ เป็นมาแต่พอแต่แม่เฮาเนาะ ลดความเสี่ยงของโรคนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดความเสี่ยง โรคบางชนิดนะคะเช่นโรคมะเร็งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ย่อยดีนะคะกินกินแล้วก็ทำให้ระบายท้องดีนะคะถ้ากินเยอะๆก็ท้องอืดเหมือนกันเพื่อนๆกินให้พอประมาณนะคะกินสักลูกนึงก็ได้นะคะ ถ้า ไม่เปรี้ยวไม่อะไรก็ไม่ต้องจิ้มน้ำตาลไม่ต้องจิ้มเกลือนะคะเพื่อนๆล้างให้สะอาดแล้วก็สับแล้วก็กินเลยเมล็ดก็ไม่ต้องกินนะกินเฉพาะเนื้อก็ได้ค่ะ ส่วนด้านในเราก็กินได้แต่เอาเมล็ดออกก่อนนะเพื่อนๆบางยี่ห้อบาง บางสายพันธุ์ก็มีเม็ดเยอะนะคะมีเม็ดเยอะ เราก็ซื้อกินแต่ที่ที่เป็นไร้เมล็ดนะคะด้านอาการอักเสบและแก้ปวดนะคะสารแทนนินและก็สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพอื่นๆช่วยลดการอักเสบในทางเดินอาหารและก็ช่วยลดอาการปวดเกร็งค่ะ อันนี้ก็ดีต่อสุขภาพนะคะ ดีต่อผู้ป่วยเบาหวานนะคะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและก็มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำค่ะ แล้วก็ช่วยลดความดันโลหิตค่ะสารโพแทสเซียมในฝรั่งช่วยลดความดันโลหิต แล้วก็ป้องกันโรคหัวใจนะคะ แต่กินมากผู้ป่วยเป็นโรคไตก็หมอห้ามนะคะกินได้แต่น้อยนะคะฝรั่ง ผลไม้สีขาวนะคะหมอให้กินได้นะคะสีขาวอย่างมะม่วงดิบ ฝรั่งแล้วก็แอปเปิลเขียวนะคะ เขาห้ามกินผลไม้ที่เป็นสีเหลืองนะคะสับปะรดมะม่วงสุกอย่างนี้นะคะห้ามกินเพื่อนๆผู้ที่เป็นโรคไตนะคะ ข้อแนะนำในการรับประทานค่ะควรรับประทานฝรั่งทั้งเปลือกเพื่อคงคุณค่าของสารอาหารค่ะแล้วก็รับประทานในปริมาณที่พอเหมาะไม่ควรรับประทานมากเกินไปค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการทานฝรั่งร่วมกับพริกเกลือน้ำตาลเพราะอาจลดประโยชน์และทำให้ได้รับแคลอรี่เกินความจำเป็นค่ะเพื่อนๆ คือทำพริกเกลือนะคะบางคนใส่ไอ้ผงปรุงรสไปด้วยนะคะผงปรุงรสทำให้มันเค็มนะเพื่อนๆไม่ใช่ข้อดีเลยค่ะอาจจะทำให้เป็น ไตนะคะ ค่าไตอาจจะเสียไปนะคะเพราะว่า อะไรล่ะมันเค็มนะคะผงผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ใส่น้ำตาล อ่าใส่เกลือลงไปด้วยน้ำปลากะปินะคะลงไปอีกทำให้เค็มๆนะ มาที่ใบฝรั่งกันเพื่อนๆใบฝรั่งมีสรรพคุณทางยาหลากหลายโดยเฉพาะการดับกลิ่นปากและระงับกลิ่นเหงือกนะคะช่วยรักษาอาการท้องเสียและท้องร่วงบรรเทาอาการปวดฟันและเหงือกบวมและช่วยในการรักษาบาดแผลและลดการอักเสบนะคะนอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ ต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการเสี่ยงโรคหัวใจและอาจช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะเพื่อนๆรักษาอาการท้องร่วงท้องเสียค่ะใบฝรั่งนะคะนำใบฝรั่งมาต้มให้เดือดนะคะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะกรองเอาน้ำมาดื่มเพื่อช่วยรักษาอาการท้องเสียนะคะเพื่อนๆบรรเทาอาการปวดฟันเหงือกบวมนะคะนำใบฝรั่งสดมาเคี้ยวหรือบดผสมน้ำเดือดและนำมาอมบ้วนปากนะคะเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดและก็ลดการอักเสบของเหงือกได้นะคะเพื่อนๆสมานแผลห้ามเลือดนะคะนำใบฝรั่งมาล้างให้สะอาดนะคะตำให้ละเอียดแล้วนำมาพอกบริเวณบาดแผลสดนะคะช่วยให้เลือดหยุดไหลนะคะและลดอาการอักเสบได้นะคะ บำรุงผิวรักษาสิวได้นะคะเพื่อนๆเอามาบดบดแล้วก็มาโปะหน้านะคะต้านอนุมูลอิสระนะคะเพื่อนๆชะลอวัยนะคะควบคุมน้ำตาลนะคะ ข้อควรระวังนะคะควรปรึกษาแพทย์หากตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรนะคะหากมีอาการท้องเสียจากอาการเป็นพิษหรือมีภาวะท้องผูกเรื้อรังควรหลีกเลี่ยงการใช้ใบฝรั่งนะคะเพื่อนๆทุกอย่างมีประโยชน์ ก็มีโทษนะคะฝรั่งกินได้นะคะกินได้กินได้อร่อยดีนะคะแล้วก็มาล้างลำไส้นะคะช่วงที่ กิน งดกินเนื้อสัตว์นะคะเทศกาลกินเจนะคะเพื่อนๆก็มากินฝรั่งล้างท้องกันนะคะ กินสักสามลูกนะคะสามลูกก็หนึ่งกิโลแล้วนะคะเพื่อนๆลูกเขาใหญ่เต่งๆนะคะ อร่อยกรอบๆนี่ลูกใหม่ๆสดๆนะคะก็สามลูกหนึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆมาส่วนการขยายพันธุ์ค่ะขยายพันธุ์ก็ใช้เมล็ดนะคะเพาะเมล็ดแล้วก็เกิดต้น ลูกเขามานะคะลูกเขาออกมาก็ประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซนติเมตรนะคะก็ปลูกได้นะคะลงปลูกได้ก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะเพื่อนปลูกใหม่ๆนะคะ ปลูกไว้ถ้าเขาเหี่ยวเฉานี่ก็คือเขาไม่รอด <laughs> เขาไม่รอดนะคะรดน้ำเช้าเย็นนะคะเพาะใส่ถุงก็ได้นะคะส่วนดินก็ดินธรรมดาบ้านเรานะคะดินร่วนซุยนะคะดินใบก้ามปูนะคะก็ใส่ใส่ปุ๋ยบ้างนะคะเพื่อนปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยหมัก แล้วก็ถ้าเขาเติบโตแล้วเป็นดอกนะคะเป็นดอกเป็นผลก็ถ้าเขาออกเยอะๆก็เก็บทิ้งบ้างนะคะลูกเขาเยอะออกมา กิ่งเดียวลูกเยอะก็ เด็ดออกเด็ดลูกที่เล็กๆออกลูกไม่สวยนะคะเอาไว้สัก กิ่งละ สี่ห้าลูกนะคะแล้วก็ห่อด้วยเพื่อนๆ แมงเยอะนะคะแมงชอบแมลงวันแมลงวันทองอะไรไปไต่ตอมผลของเขาทำให้ผลเขาเน่านะคะ แมลงไปเกาะไปเจาะเราก็ห่อด้วยนะคะก่อนจะนำมากินก็ล้างให้สะอาดไม่ฉีดยานะคะเพื่อนๆ ถ้าฉีดยานี่คืออันตรายมากๆนะคะปลูกกินเองก็ได้นะคะ ปลูกกินเองแล้วก็ ดูแลรักษาเองนะคะเพื่อนๆใส่ปุ๋ยบริเวณต้นแล้วก็ พรวนดินนะคะรดน้ำพรวนดินอาจจะใส่ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกก็อย่าใส่เยอะนะมันเค็มเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะตุยซะก่อนนะคะหมากฝรั่งสีดานะคะนึกถึงตอนเป็นเด็กนะคะเลิกโรงเรียนมาก็จะ กินหมักสีดานะคะขึ้นไปอยู่ทั้งยอดหมักสีดานะเก็บลงมา ใส่ถุงนะคะใส่ถุงกางเกงนะคะใส่เสื้อมัดใส่เสื้อนะคะแล้วก็ กินเอามากินนะคะไม่จิ้มเกลือนะคะมันเกลือมันเค็มบ้านเราก็ไม่นั่นนะบ้านนอกนะคะตอนเป็นเด็กก็กินอย่างนี้ค่ะฝรั่งบักซีดาบักซีดาอันขี้นกนะคะ บักซีดา ใจแดงนะคะใจแดงใจขาวนะคะลูกเล็กลูกใหญ่นะคะลูกสุกๆพอดีนะคะจะเป็นสีเหลืองๆเพื่อนๆสีเหลืองอมแดงนะคะ อร่อยดีบางทีก็ค้างคาวกินนกกินหนูกินนะคะ เต็มเลยนะคะบ้านนอกเราสวนหลังบ้านอะไรอย่างนี้นะคะสวนหลังบ้านหรือตาม ที่นาเราตามโพ้นนะคะโพ้นหน้านะคะก็มีฝรั่งให้กินนะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่Sriก็ฝอยมามากแล้วนะคะประโยชน์ต่อไป ใบฝรั่งนะคะชาใบฝรั่งมีสรรพคุณหลากหลายเช่นแก้ท้องเสียดับกลิ่นปากบรรเทาอาการปวดฟันและ ปวดเหงือกบวมนะเขามาทำใบชาด้วยนะคะเพื่อนๆชาฝรั่งหรือว่าเราจะกินสดๆนะคะกินสดๆก็ได้ใบฝรั่งเช็ดให้สะอาดนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะฝรั่งจัดเป็นผลไม้นะคะจัดเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะคะที่สุดในบรรดาผลไม้ทุกชนิดในฝรั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมหรือประมาณหนึ่งลูกนะคะ เป็นปริมาณแนะนำที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันสำหรับผู้ใหญ่นะคะเพื่อนๆกินได้นะคะอาจจะวันละหนึ่งลูกก็ได้นะคะพี่Sriนำสาระดีๆฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่Sriนำสาระดีๆมาฝากทุกๆท่านนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ